พี่ออยก็ได้พี่เอกก็ดีอ่ะ
โอ้โอ้โหพี่เดพี่เดว่าไงพี่เดพี่เด อือหือเจ็บเจ็บไหมเมืองเจ็บไหมบิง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 แล้ว
คอนลุ้นอะไรกันวะเอาแล้วแล้วตีโอ้โห
บิงแล้ว ตีตี
ไม่ใจอ่ะดูเอาเอาตายห่า
เอามันตายได้ไงวะ
โดนป้อมตีตายห่า
ไอ้เหี้ยป้อมมันตีนิดเดียวเอง พี่ว่าแม่งหมาว่ะ
อะไรหมา
เฮ้ยท็อปไม่รอพี่ได้ไงเนี่ยโอ้ไม่รอแทมเมอร์สุดหล่อได้ไงครับ
โอ้เอ็นเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
มาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วท็อปจัดดิ
อลังกาโมลาเวตันมันนี่ เฮ้ยเลย โอ้โห kiss my ass
น่าสบาดอ่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่โอ้โห
พี่จะบอกว่ามันโคตรเจ็บท็อปเมื่อกี้ ท็อปโดนพี่ตีเจ็บป่ะ หนีเถอะไอ้ท็อป ท็อปหนี
เออ ไอสอง
โดนลากเลือดเบย ท็อปอยู่เฉยๆท็อป
ไอสองไอพี่เดินสะดวกเถอะไอสัตว์เอ้ย มึงข้องใจเลยกู
พี่ไปช่วยข้างบนละ
เอา ไอสอง ไม่แน่นะฮะเกมนี้อาจจะมีพลังงานการพลิกเกมเกิดขึ้นก็เป็นได้ อุ้ยอุ้ยเหยียบอะไรวะอู้
คลิปนี้แค่สิบห้านาทีครับ
ซีเบย
เชื่อไหมท็อปคลิปนี้เราจะได้อัดแค่สิบห้านาทีจริงๆครับ
ดีแล้วพี่ อย่าอัดนานเลยมันจะทรมาน
เพราะเพราะมันจะคอนก่อนครับ
เฮ้ย ยังไม่ทำโลโก้ใหม่ของ
เฮีย
Feed of the Spirit เลย
วันนี้ในสัตว์มาจากไหนเนี่ยนั่นไงนั่นไงครับ ไม่เอาเดี๋ยว
ยังไม่ได้ทำใหม่เลยโลโก้ใหม่ของ Feed of the Spirit อ่ะ ผมยังใช้โลโก้กากากเก๊กก๊อกกะโหลกกะลาอยู่เลย
บ่นเฮียอะไรมึงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
โอ้เงี้ยงงเงี้ย ยุ่งนะไม่ต้องมายุ่งนะอาจจะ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 ไม่ต้องมายุ่งนะ เฮ้ย แม่ผมจะมา สวยละ
เฮ้ย มันจะเอากูเหรอไม่หันดูทรงดูแซ่เลยเนาะ
หัดจุดทรงดิแซ่ป้อมบนปะ
ใจเย็นดิ
โอ้ไม่ใจเลย
โย
ถูกความว้างขวางอันไกลโพ้น หือ
อะไรครับ
เปล่าเปล่า
หืออะไรครับ
เปล่าเปล่า
มึงมึงเป็นอะไรมากกว่าท็อป มึงหืออะไร
ไม่
ท็อป
ไม่เจ็บนะสัตว์โอ้ย เฮ้ยไอ้กาย ไอ้กายว่าซบเหรอ ไอ้เหี้ยหันมาช่วยกูดิ
มึงบ่นเหี้ยอะไรงงงิ้งงงงิ้ง
เฮ้ย เขาก็ว่ากันว่าคนหน้าตาดีมักโดดเดี่ยว
ช่วยด้วย
ว้ายน่าสะบัดอ่ะ
ที่ อ่าไอ้เหี้ยอีกร้อยเดียวเองเซ็งว่ะ
น่าสะบัดอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ก็ต้องให้เครดิต G สติงเกียนเข้าไปนะฮะ
G สติง A สติงไม่ได้อะตัว G ตัว G ใช้เบื่อแล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัว B ก็ได้ B สติง
ไม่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 
ท็อปได้ข่าวว่าเราสองคนนี้เวลเยอะสุดแล้วนะท็อปนะ
เวลเท่าไหร่
มังกี้เออมังกี้ด้วยนี่หว่าลืม
เอาชิบหายแล้ววิ่งเข้าไปกลางดงตีน เอาละครับอือหือ อืมดูความความสด ความสดใหม่จากเตา คิวมันเอาดิ
เฮียอับดอนยังไม่ได้ไออันนั้นเลยอะ
ไอ้เหี้ยมึงจะอ๋อ งอน งอนแสด
ท็อปเห็นอับดอนไหมท็อป
เห็น
อือหืออือหือ
เอ อ เอาโหแบบ อลังการความหล่อเท่
ไก่อีกตัว
โอ้ยเอาป้อมก่อนสิแม่สดกันจังเลยพวกตัวเธอ
ยืนโชว์ยืนเท่ ไม่หล่อจริงนี่ทำไม่ได้นะครับ
อ้าวว้าวเลย อลังการความหล่อเท่เสื้อก็ซื้อจากพารากอน หือเจ็บสิมึงเออเจ็บแสดเฮ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วโอ้โหเกือบโดน หือหืออาบาดอนหลังหักโอ้ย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 หลังหักอ่ะกูหลังหักเลย
แหมอับบาดอนทำอะไรมึงได้วะท็อป๊
เอะหนีไปไหนล่ะ อุ้ยเฮีย
เออ กลายเป็นโกโก้คลัน
ตุ้มก็เป็นโกโก้ครันใช่โกโก้ครันเดินได้ เอ๊ะกากว่ะ มานา ไม่ ไม่ไม่ฉันว่าไม่จริงอะไม
เอ้ฉันไม่รู้ไหม
่
ว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ ท็อปไฟของปะท็อป
อ้าวใครโทรมา กำกำ เวลานอกแป๊บ ฮัลโหล อยู่บ้าน ฮะ จะไปยังไง โห โห ยังไม่รู้ยังไม่ว่างแป๊บนึง เดี๋ยวโทรบอกอีกทีเดี๋ยวโทรบอกอีกที เดี๋ยวโทรบอกอีกทียังไม่มั่นใจว่าจะไปทันเปล่า มันคือแบบตู้แบบตู้แต่นะนะตรงเนี้ย
ไอ้ท็อปมาเอากองไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ท็อปสท็อป
เออยังไม่รู้ใจะเย็นนี่
ชอบแบบสดเหรอเฮ้ยเหนื่อยใจจริง
คือกำลังเหนื่อยใจจริง
อบาดอนครับ อบาดอนครับมาหาพี่มา
ทำไม ฮะ นี่ก็โทรไม่ติดเหมือนกัน ไม่รู้ อืม อืม เอ๊ะมาแล้ว
ตายเบย
แต่เราก็ลืมไปเลยว่าเราจะมีธุระ และไอ้ไมค์อัดคลิปนี่ก็ปิดไม่ได้ด้วย ต้องไปตัดออกอีก
<laughs>
เจ๊เค แม่งเงยโถมาทำเชี่ยเลยตอนนี้เนี่ย มันใช่เวลาไหมเนี่ย แล้วเจ้าของมือถือก็ไม่รับสักทีอากูนี่หว่า มาแม่มา เฮ้ย มันคือการลัดช็อต มันคือการดีนาย ไม่ใช่คือดีนายมึง อ่ะปิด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 
มันคอนแล้วอะท็อป
นี่ก็กะโหลกกะลา
ท็อปทำมันคอนนะท็อป
จริงปะเนี่ยโหยผมต้องรู้สึกผิดไหมเนี่ย
รู้สึกดิ
อืม อุ้ยตำนานปะเล่า ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
น่าสะบัดอะ
ไม่ ใครอะตรงนั้นคือใคร คนนั้นคือใคร ไอ้สัตว์ โอ้ จะฆ่าพี่อะ
บิฟเฟ่
มันจะต้องอีกร้อยปีเข้าใจปะ หัดดูแฟนก่อนเออ
แต่ว่าแต่ว่า เออเข้าใจว่า
เนี่ยพี่พี่เดจะโดดมาโดดมาดิ
เจ๊แต่
อุ้ยชิบหายละโอ้ไม่เข้าอ่ะ ตีตีตีโอ้โอ้เหี้ยละ
ดินพอกหางหมูฮะเนาะ
ดินพอกหางหมู
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยตีศูนย์กี่แก่นมาน่ะ
ติดสวนกีแกน
แก้หมดยังครับ
โอ้ยหมดตั้งแต่ติดแล้ว เฮ้ยเหี้ยละเออ ช่วยกูดิ ช่วยกู แค่อยากพ่อมึงอะ เฮีย ไอ้สัตว์เอ้ยบังกี้มึงโดดให้กูก็ได้ เออโดนเลยมึง เฮ้ยพี่ผมว่า แววแพ้แบบมันจ้าซะเหลือเกิน
มันยากเหลือเกินครับ
ลืมทำโลโก้ใหม่เลย คือตรงนี้มันมีแบบว่าแบบว่านะคือเซ็งกับเซ็งอะนะคือเขาให้ตัดออกอะผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรผมก็เลยใส่เสียงตูตะตูตะตูตะตู นี่พี่พูดออกสื่อเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวก็มึงก็ไปตัดทิ้งดิ
<laughs> ไม่ไม่เอาไม่ดีไม่
มึงจะแบล็กเมย์พี่ตัวเองเหรอได้ได้ครับได้
<laughs>
กูจะจำไว้ หึ บอกใกล้ๆอ่ะ อยู่ในกระปุกเนี่ย ดีโออ่ะเนี่ยเห็นใจเนี่ย
เฮ้ย
โต๊ะโต๊ะพอปุ้นไส้เห็นไหมไส้ไส้โต๊ะโต๊ะไส้เนี่ย
ฟิลบิงไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะ
เอิม ก็พอเตอะขวดแก้วละแก้วเบียร์ลีโออ่ะ
กดแล้วอ๋อกดคอนแล้ว อื้อหือ
ผมบอกแล้วไม่ใช่
แพ้นะเนี่ยบ้า